เดี๋ยวค่ะคุณ
อะไรมีอะไร
ข้าวเนี่ยคุณจะทิ้งขยะแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
ฉันขอให้หลานฉันกินหน่อยได้ไหมคะ เราสองคนยายหลานไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วค่ะ
แหวะเหม็นสกปรกมาจากถังขยะหลุมไหนสองคนเนี่ย
ข้าวฟ่างหิวเหรอลูก เดี๋ยวยายหาข้าวให้นะ ถ้าคุณจะทิ้งอ่ะฉันขอเถอะนะคะ
กล่องเนี้ยนะไม่อร่อยเลยกินไม่ได้อะฉันเลยเอามาทิ้งเนี่ย
แต่พวกฉันกินได้ค่ะ ฉันขอเถอะนะคะ
ถ้าแกอยากกินจริงๆอ่ะก็ไปคุยเอาในถังขยะแล้วกันนะ
Oh no!
เอาสิคุยขยะเลยสิ <laughs> อยากกินก็เก็บจากถังขยะเอาสิ <laughs> นี่พวกแกจะกินของเหลือจากถังขยะจริงๆเหรอ
เอาข้าวฟ่างหิวใช่ไหมลูก รีบกินเลยลูก
ยายก็หิวไม่ใช่หรอครับเราไม่ได้กินข้าวมาตั้งสองวันเลยนะยายเราแบ่งกันนะครับ
ข้าวฟ่างกินเถอะลูก ยายยังไม่หิวลูก
เอออีกินได้ยังไงเนี่ยอีอีกินแหวะแถวเนี้ยมันเหม็นสาบคนจนจริงๆเลย
เลิกดูถูกยายกับผมสักทีนะครับก็ผมไม่ได้ทำอะไรให้คุณป้าเดือดร้อนเลยนะครับ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรออยากกินนักใช่ไหมเอามานี่ ลองไปกินที่พื้นเลยสิ
ทำไมคุณป้าใจร้ายจังเลยอะครับ
ไปไกลๆเลยไปชิวชิว นี่เหม็นสาบคนจรบอสมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
ก็มาทันตอนที่หมวยกำลังรังแกสองยายหลานเนี่ยแหละ
บอสจะไปสนใจคนจรจัดทำไมล่ะคะพวกเนี้ยเก็บของจากถังขยะมากินนะคะอี
คุณค่าของคนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ฐานะร่ำรวยยากจนนะหมวย
แต่หมวยรับไม่ได้ค่ะมันเหม็นน่ะ
คนที่ไม่เห็นคุณค่าของคนอื่นแบบหมวยเนี่ยฉันก็คงรับไว้ในองค์กรไม่ได้เหมือนกัน
ไม่นะคะบอสอย่าไล่หมวยออกเลยนะคะ
ถ้างั้นหมวยก็ขอโทษยายหลานนี่ก่อนค่ะ
ถ้าจะให้หมวยต้องขอโทษคนจรจัดแบบเนี้ยหมวยไม่ทำหมวยยอมลาออกคนอย่างหมวยเนี่ยหางานใหม่ก็ได้
ตาน่ะต้องขอโทษแทนพนักงานของตาด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วย หิวเหรอลูก
อ้าวน้องเป็นอะไรหิวเหรอคะเดี๋ยวป้ามีข้าวในรถเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ มีข้าวผัดกุ้งกับผัดกะเพราซื้อเก็บไว้ในรถสองคนยายหลานทานได้ไหมคะ
คุณจะให้พวกเราเหรอคะ
ขอบคุณนะครับ
อะไรพวกเราก็ทานได้หมดแล้วค่ะ ขอแค่ทำให้อิ่มท้องก็พอค่ะ
อ่ะถ้างั้นทานให้อร่อยนะคะทำไมมาเร่ร่อนแบบนี้ล่ะคะถ้าทำงานจะได้มีรายได้เลี้ยงตัวเองกับหลานไงคะ
ยายก็อยากมีงานทำค่ะ แต่ไปทำงานที่ไหนหลานพิการใครๆเขาก็ไม่รับค่ะ เรียนมาน้อย ก็เลยมาเก็บขยะเร่ร่อนนี่แหละค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมคะคุณยายมาเป็นแม่บ้านให้ตาไหมตากำลังหาแม่บ้านมาช่วยทำงานบ้านพอดีเลยค่ะตาให้เงินเดือนแล้วก็มีโบนัสให้ด้วยนะคะพักฟรีกินฟรีอยู่ที่บ้านมีอาหารให้สามมื้อทั้งยายหลานเลย
จริงๆเหรอคะ โอ้ยเราไม่อดกันแล้วลูก เรารอดแล้วข้าวฟ่าง ขอบคุณมากเลยค่ะค่อยๆลูกค่อยๆลูกค่อยๆเดินลูกดีมาก เก่งมากลูกเก่งมาก
โหยเก่งมากข้าวฟ่าง
พ่อตาครับผมก็จะเดินได้แล้วครับ
ดีใจด้วยนะคะ แล้วเมื่อเช้าไปหาหมอคุณหมอว่ายังไงบ้าง
หมอบอกว่าทานยาให้ครบ แล้วก็ฝึกกายภาพบ่อยๆ เดี๋ยวก็เดินได้แล้วค่ะ
โอ้โหข่าวดีมากๆเลยเนี่ย ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวก็วิ่งได้แล้วนะเราอะ
เราสองคนยายหลานต้องขอบคุณคุณตามากๆเลยนะคะ ช่วยให้งาน ให้เงิน ให้โอกาส ให้ชีวิตที่ดีขึ้นกับเราสองคน
ป้าตาดีกับเราสองคนมากๆพวกเราไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีครับ
แค่ข้าวฟ่างหายแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณยาย เป็นคนดีของสังคม แล้วก็น่ารักกับป้าตาแบบนี้ป้าตาก็ดีใจแล้ว
ทำบุญทำทานคนยากคนจนหน่อยค่ะ
เอ๊ะ ทำไมขอทานคนนี้หน้าคุ้นๆจัง
เอ๊ะ ยาย นี่คือป้าใจร้ายที่เราเจอเมื่อสองปีที่แล้วนี่
เอ๊ะ ใช่จริงๆด้วย
แหมตอนนั้นอวดรวยอยู่เลย แล้วทำไมตอนนี้ตกอับมาเป็นขอทานแบบนี้ล่ะ
ไม่เอาข้าวฟ่าง อย่าพูดแบบนี้นะลูก
ก็ทำไมล่ะยายเขาใจร้ายกับเราสารพัดอย่างเลย
คุณยายพูดถูกแล้วลูกข้าวฟ่าง คนล้มอย่าข้ามนะคะ เข้าใจไหมครับ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ
ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับหมวยเนี่ยทำไมอยู่ในสภาพนี้ได้ล่ะ
ไอพี่เสือผัวของหมวยอะหลอกเอาทรัพย์สินเงินทองของหมวยไปหมดเลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งหมวยไปไปหางานที่ไหนก็หาไม่ได้ค่ะ
คุณหมวยหิวไหม เดี๋ยวป้าจะไปหาข้าวมาให้
หิวค่ะ ฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วค่ะ ฉันเคยรังแกพวกคุณ วันนี้ฉันก็ได้รับผลกรรมนั้นแล้ว
ชีวิตหมวยเขาก็น่าสงสารนะคะคุณตา
ให้โอกาสหมวยได้กลับมาทำงานอีกครั้งได้ไหมคะ หมวยสำนึกผิดแล้วค่ะ
จริงๆที่บริษัทก็ยังมีตำแหน่งว่างอยู่นะ แต่เราจะให้โอกาสคนแบบนี้ทำงานด้วยอีกไหมคะทุกคน
ก็หนึ่งให้โอกาส
ก็สองมาให้โอกาส
แล้วทุกคนล่ะคะเลือกข้อไหน คอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ